ก็สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ปูก็ หลังจากที่ได้อัปโหลดไฟล์แบบรายงานพิสูจน์ ยอดเงินสะสมที่สามารถนำไปใช้ได้ตามรายงานการเงินนะคะ ตามว แปดเจ็ดศูนย์นะคะ ตัวใหม่นะคะที่ผู้ชมได้ปรับแก้ไป ปรับแก้คำไปนิดหน่อยนะคะไปนิดหน่อย แต่คิดว่าความหมายน่าจะน่าจะเหมือนเดิมนะคะ ก็ อัปโหลดไปแล้วมีคำอธิบายยกตัวอย่างไปแล้วนะคะก็มีพวกเราบางท่านนะคะก็ยังงงกันนะคะ ก็ไฟล์ตัวนี้นะคะก็ แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็ใช้ตอนเรา ส่วนนี้ส่วนที่หนึ่งนะคะ ก็เอามาจากงบแสดงฐานะการเงินเราตอนปิดบัญชีนะคะเฉพาะส่วนของแม่นะคะส่วนของแม่ของลูกต่างหากและส่วนที่สองก็มันเป็นการระหว่างปีนะคะก็เดือนมีนาเนาะเดือนมีนาครั้งหนึ่งเดือนกันยาครั้งหนึ่งตามระเบียบนะคะ <coughs> ทีนี้ยอดเงินฝากนะคะตัวนี้ก็เอามาเฉพาะของแม่ ก็คือดึงมาจาก งบแสดงฐานะการเงินนะคะตัวที่เป็นของแม่นะดึงของแม่งบหลังปิดของแม่เรามา ก็เอามาจากข้อมูลงบหลังปิดก็ได้นะคะตัวนี้เพราะเดี๋ยวไปเอาจาก รายฐานะเงิน รวมก็มันจะมีรวมของลูกด้วยอีกวงไปอีกนะคะก็เอาไปดูทีละแอดที่มันแยกเฉพาะของแม่มานะคะ หนี้สินตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะหนี้สินก็เอาเฉพาะส่วนที่เป็นของแม่ ในรายงบแสดงฐานะการเงินของเราค่ะในระบบ อี แอส หรือว่าสำหรับคนที่ปรับแก้ก็ไปดูว่าของเราเท่าไหร่อยู่ในหมวดหนี้สินนะคะตัวนี้มันเป็นตัวเลขที่พี่ปูสมมุตินะคะก็ไปดูเปรียบเทียบกับงบจริงไม่ได้เพราะ ก็คือแค่ใส่ไปนะคะแค่ใส่ไปในองค์ประกอบให้พวกเราเข้าใจนะคะตัวนี้ เงินฝากตัวนี้ ก็เอางบหลังปิดของแม่หรือว่า งบแสดงฐานะการเงินนะคะส่วนบัญชีเงินฝากเนี่ยนะคะ ก็เอาเฉพาะของแม่มานะคะที่เอาที่สตงรับรองแล้วเนาะนะคะส่วนที่แก้ไม่เอานะคะตัวนั้นเผื่อมันเปลี่ยนแต่ถ้าไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรเอามานะคะ อ่ะหนี้สินหักหนี้สินนะคะตัวนี้ก็เอามาจากรายงานงบแสดงฐานะการเงินนะคะเฉพาะส่วนของแม่นะคะตัวนั้นตัวนี้เอามานะคะ ก็คำอธิบายนะคะก็อธิบายไปแล้วคร่าวๆแต่บางทีพวกเรางงนะคะ ทุนสำรองตัวนี้สามสิบกันยายนหกสี่ อ่ะเราก็ดึงทุนสำรองเนี่ยค่ะตามบัญชีประเภทนี่แหละมาทั้งหมดเลยทั้งก้อน ทั้งก้อนเลยถ้าตัวนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราไปพิสูจน์ ของเงินทุนสำรองเนี่ยอีกไฟล์หนึ่งนะคะเพราะทีนี้คือเงินของเราอะค่ะนึกภาพออกนะคะเงินบัญชีเงินฝากของเราเมื่อปิดบัญชีไปแล้วนะคะ มันก็จะเป็นส่วนของเงินสะสมแล้วทั้งหมดถูกไหมสามสิบกันยาในเงินสะสมตัวนั้นมันแบ่งเป็นเงินทุนสำรองอยู่ด้วยเขาเลยต้องหักออกทั้งจำนวนนะคะไม่ใช่หักออกตอนตอนแค่ปิดนะคะหักออกทั้งจำนวนเพราะว่ามัน มันเปรียบเทียบมาจาก เงินฝากนะคะเปรียบเทียบจากเงินฝาก อ่าเงินฝากเรามีเงินอยู่สองประเภทนะตัวนี้นะคะเข้าใจไหมเนาะถ้ามันติดลบไปแล้วก็มันติดลบไปแล้วค่ะทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ นะให้เข้าใจอย่างนี้นะนึกภาพมีตังอยู่ ห้าสิบห้าล้านนะคะพอเราปิดบัญชีปีไปแล้วไงไม่มีรายได้ค่าใช้จ่ายแล้วเกิดขึ้นระหว่างปีแสดงว่าเงินนั้นทั้งก้อนมันแบ่งเป็นสองส่วนนะคะเป็นเงินสะสมกับเงินทุนสำรองสะสมที่มันพันยอดกันมานะคะเพราะนั้นเขาเลยต้องดึงไปจากแยกประเภท ดึงยอดสุดท้ายนะคะไม่ใช่ยอดปิดบัญชี นะเพราะว่าไปพิสูจน์ต่างหากกันนะคะ เราก็หักไปได้เท่าไหร่นะคะตัวนี้ แล้วก็ใครที่มีเงินกู้ส่วนมากก็เป็นเทศบาลนะคะอบจ.ก็บวกกลับเข้าไปเงินกู้ไปกู้อะไรบ้างกู้สร้างอาคารอ่ะส่วนมากนะคะไม่ได้ทำอย่างอื่นกู้ไปสร้างโรงเรียนนะคะพวกนี้ก็บวกกลับไปทางส่วนกลางค่ะ ก็ได้ยอดมาค่ะ แล้วมาหักรายการการเงินและขยายเวลาเบิกจ่ายได้ก่อนนี้มันก็กรมมาเปลี่ยนตัวนี้คำว่าแต่ยังไม่บันทึกบัญชีเป็นหนี้สิน ค่ะเพราะอะไรเพราะว่า เพราะว่าในส่วนหนี้สินตัวนี้มันมันหักไปแล้วถ้าเรามาเอามาทั้งก้อนนะมันก็หักซ้ำไปอีกมันสูงไปนะคะส่วนที่หักเพราะนั้นเราก็มาดูนะคะว่าที่เรา มีค่าจ้างเหมา การเงินโครงการอะไรบ้างนะคะสมมติว่ามีสามสี่งวดแบบนี้อ่ะโครงการมันกันทั้งจำนวนเนาะมันถ้าก่อนเนี่ยมันก็จะ อ่า <coughs> อ่าแล้วก็ไปดูนะคะว่าโครงการ คือถ้ามันตั้งหนี้ไม่เกี่ยวเอาส่วนที่มันเป็น อ่าค้างจ่ายค้างจ่าย ก็ บางส่วนมันก็รวมอยู่ในนี้เนาะ สมมติก็ตามตัวอย่างก็รายงานการเงินก่อนหนี้นะคะก็ที่ปรากฏอยู่ในหมายเหตุภาระผูกพันของเราตัวนั้นนะคะ ก็คือตัวที่เราตั้งหนี้ตัวนั้น เราเราหักหักไว้ก่อนเพราะว่ามันบอกว่า แต่ยังไม่บันทึกบัญชีเป็นหนี้สินค่ะ อืม นะเพราะเราตั้งหนี้ไปแล้วตั้งหนี้ไปแล้วคือบันทึกบัญชีเป็นหนี้สินแล้วถ้าอย่างนี้นะบันทึกบัญชีไปแล้ว คือตั้งหนี้ไปแล้วเป็นบันทึกไปแล้วนะคะแล้วก็ส่วนที่เป็นตั้งค้างจ่ายไว้เช่นค่าอะไร ค่าจ้างเหมาบริการ ยามอะไรพวกนี้ค่ะ ค่าแม่บ้านนะคะส่วนที่เราเฉพาะของงวดเดือนกันยาเท่านั้นนะคะตัวนี้ อ่าเราไปอยู่ในงบภาระผูกพันตัวนั้นอะเราไปหักลบได้ก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวมันซ้ำซ้อนนะคะ นะเพราะว่าเราตั้งหนี้เอาไว้แล้วไงตั้งค้างจ่ายไว้แล้วมันอยู่ในด้านบนตัวเนี้ยแล้วมันอยู่แล้วนะคะมันอยู่ในตรงนี้แล้วนะคะมันอยู่แล้วนะคะ อ่า มันบันทึกบัญชีแล้วเราก็ต้องหักออกนะคะแล้วก็แบ่งมาส่วนที่เรายังไม่ได้บันทึกบัญชีส่วนรายการการเงินทั้งก่อนหนี้และไม่ก่อนหนี้ส่วนที่เรายังไม่บันทึกบัญชีแล้วก็มาตั้งไว้นะคะ อ่าเช่นตามตัวอย่างก็ เช่นซื้อสมมุตินะคะเป็นการสมมุติซื้ออนนไปหนึ่งแสน อ่าไปตั้งหนี้ของเดือนกันยาเอาไว้แล้วนะคะการค้างจ่ายไว้แล้วสองหมื่นค่ะ <coughs> ปรากฏอยู่ในภาระผูกพันมันสองหมื่นอยู่แล้ว เพราะนั้นตัวนี้ก็มันเหลือ แปดหมื่น เป็นงวดของปิโยมาน่านะคะ ซึ่งมาเป็นรายการการเงินนะคะ เราก็มารวมไว้ตัวนี้นะนะคะให้ก็อย่างนี้นะคะ มองภาพออกนะ มองภาพออกก่อน อ่าแล้วก็เงินสะสมและเงินทุนสำรองที่มาแล้วแต่ยังไม่ได้ก่อนหนี้ผูกพันและก่อนหนี้ผูกพันก็เหมือนกันลักษณะเดียวกันค่ะ ก็ถ้าเป็น <coughs> รายการเงินที่ไม่ก่อนหนี้เราก็เอามาทั้งจำนวนได้ มันยกเว้นที่พวกก่อนหนี้แล้วมันเป็นงวดงานที่ติดกันยาเราก็ต้องแบ่งกัน เพราะว่ามันอยู่ด้านบนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาอยู่ด้านล่างอีกนะคะตอนนี้เราก็ต้องมาหักออก หักออกจากที่มันตั้งหนี้ไว้เฉพาะงวดเดือนกันยา เฉพาะส่วนที่เราตั้งหนี้ สมมุติค่าโครงการเราตั้งหนี้ไปแล้วมีอยู่สามงวดนะคะ ตั้งหนี้ไปแล้วสามสิบกันยาเบิกไม่ทันหนึ่งล้านนะคะ มีอยู่ห้าล้าน แสดงว่าอีกสี่ล้านก็มาอยู่ตรงนี้นะคะนะรายการที่มีข้อควรทำสัญญาซื้อขายที่ดินตัวนี้ก็เข้าใจง่ายๆนะคะ ก็ซื้อที่ดินแล้วก็มารวมกันแล้วเท่าไหร่นะคะสามยอดตัวนี้มารวมกันค่ะแล้วก็มาหักเราก็จะได้ยอดเงินสะสมตามบัญชีฝากสามสิบกันยาค่ะ ก็เท่ากับ สามสิบสองล้าน ตัวนี้ไม่ใช่ของจริงนะโดยของสมมุตินะคะ ก็ถ้าของจริงก็พวกเราไปดูจากผู้แสดงฐานะการเงินของเรานะคะ ไปหยิบมาค่ะ แต่รายการพวกนี้เราต้องมากรอกเองนะพิสูจน์เองนะ ดูให้ดีนะคะ <coughs> อ่ะแล้วก็มันบอกว่าบัญชีบัญชีหนี้สินทุกบัญชียกเว้นอะไรบ้าง รายได้สัญญาเช่า รายได้รอการรับรู้ ระยะสั้นและยาวนะคะ รายการนะคะหมายถึงอะไร รายการการเงินและขยายเวลาเบิกจ่าย เฉพาะแหล่งเงินงบประมาณค่ะ การบันทึกบัญชีหนี้สินก็คือการตั้งหนี้นะคะที่เราตั้งแล้วเหมือนโครงการที่ดูยกตัวอย่างไปอะค่ะ โครงการแล้วก็การตั้งค่าจ่ายค้างจ่ายก็เช่นจ้างแม่บ้านจ้างยามอะไรพวกนี้เฉพาะงวดเดือนกันยานะคะเมื่อเราได้สามสิบกันยาแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือสามสิบกันยาแค่นี้นะสามสิบกันยารายงานแค่นี้นะคะแล้วก็ <coughs> เงินสะสมก็เงินทุนสำรองนะคะ เหมือนกันถ้าคนที่ใช้อะนะ มันเป็นการสมมุตินะคะ เพราะว่า <coughs> สูตรมันผิดไปนะคะ เราก็ใส่เท่ากับข้างบน คือช่องหนึ่งเท่ากับช่องที่สองตามคำอธิบายในหนังสือนะคะ ก็เงินทุนสำรองก็ดึงมาเลยนะคะ จากบัญชีประเภท ที่ก็คือจากเมื่อกี้จากช่องนี้ดึงมาเลยนะคะ ดึงมาเลยยอดเดียวกันนะคะ ก็ลักษณะเดียวกันนะคะ หากทุนสำรองที่อนุมัติแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ก่อหนี้ ไม่ได้บันทึกบัญชีหนี้สินนะคะก็เหมือนกันเหมือนกันคำอธิบายนะคะเงินทุนสำรองอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูระหว่างปี นะคะระหว่างปีเราก็ดึงยอดมา ก็พิสูจน์ยอดเงินสะสมมาค่ะเราก็ต้อง อ่าหนึ่งมัน หนังสือก็บอกแล้วหนึ่งหมายถึงหนึ่งและสองหมายถึงเงินสะสมณสามสิบกันยายนหกสี่ นะคะ อ่ะแสดงว่ามันก็คือพิสูจน์ยอดเงินที่ใช้ได้ระหว่างปีจากสามสิบกันยานะคะตัวนี้ ก็ สำรอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่น้อยกว่าเนาะตัวนี้ก็แค่ว่าไม่อ่าด้านนี้ไม่น้อยกว่านะคะค่าใช้จ่ายด้านอุปกรณ์ก็ อาจจะหกเดือนก็ได้นะคะแล้วแต่ อ่าแล้วแต่ดุลพินิจของผู้บริหารค่ะตัวนี้ ค่ะ ไม่น้อยกว่าสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนก็ได้ ค่าจ่ายด้านบุรกรนะคะ อ่าเดี๋ยวให้ดู ก็คือตามระเบียบการเงินฉบับที่สี่ อ่ะนะคะ อ่ะมาดูงงบางคนงงว่ามันมาจากไหนนะคะก็ระเบียบกระทรวงมหาดไทยนะคะ ฉบับที่สี่ที่มันแก้ไขอะค่ะพศสองห้าหกหนึ่งนะคะ อ่า ข้อแปดสิบเก้า วรรคสามนะคะ นะคะให้การเงินสำรองไว้เป็นค่าจ่ายด้านอุปกรณ์ไม่น้อยกว่าสามเดือนและกันไว้อีกร้อยละสิบของงบประมาณรายจ่ายประจำปีนั้นนะคะในการบริหาร นะค่าจ่ายด้านอุปกรณ์ไม่ใช่หมายถึงเงินเดือนอย่างเดียวนะคะ ไปดูนะคะว่ามันประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ค่าอะไรบ้างนะคะ ก็ถ้าผังบัญชีตัวใหม่เราก็ไปดู ก็ไปดูตามผังบัญชีได้แล้วก็ไปดูว่าค่าจ่ายด้านอุปกรณ์ตามมาตราสามสิบห้ามีอะไรบ้างตัวนั้นแหละ นะคะไม่ใช่แค่เงินเดือนนะ นะคะอย่าเข้าใจผิด นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็ ก็คูณง่ายๆก็เอา สิบเปอร์เซ็นต์ ไปคูณข้อประหยัดงบประมาณเราตั้งไว้เท่าไหร่นะคะ เราก็ได้หนึ่งกับสองนะคะตัวนี้ แล้วเราบวกกันก็ได้เท่ากับตัวนี้นะคะ ได้กับยอดหักสำรองตามระเบียบนะคะ นะเข้าใจนะค่าจ่ายอุปกรณ์ไม่ใช่หมายถึงเงินเดือนอย่างเดียวนะคะ ถ้าผังบัญชีตัวใหม่รู้สึกว่ามันก็จะใส่ให้มัน ปรับสอดคล้องกับค่าใช้จ่าย ของนักทรัพย์และด้านบริหารบุคคลนะคะตามมาตราสามสิบห้าแล้วนะคะก็ตามนั้นใส่มาตามนั้นนะ มีค่าเช่ามีอะไรมั่งค่าเลี้ยงดูบุตรเล่าเรียนอะไรพวกนี้นะคะประกันสังคม อืมนะคะ แล้วก็เงินสะสมที่ได้รับอนุมัติในปัจจุบันนะคะสำรวจเนี้ยนะคะวันสิ้นเดือนมีนาที่จะถึงเนี่ยค่ะ ก็ไปดูว่าตุลาหกห้ามาสภา อนุมัติไปเท่าไหร่ค่ะยอดตัวนี้ไปดูสมมติว่าอนุมัติไปแล้วสอง สองล้านห้าค่ะสองล้านห้า อ่าแล้วก็มาใส่เลยสองล้านห้าตัวนี้ตามที่สภาอนุมัติตามที่เราไปสร้างโครงการไว้ในระบบ อี อาร์ เอส สองล้านห้าแต่ตอนตามสัญญาอาจจะไม่เท่านี้เนาะ แล้วก็ถอนคืนรับมีการรับคืนคืนข้ามปีไหมไปดูแยกประเภทค่ะ ดูจากใบสรุปใบนำส่งรับคืนหมวด อุดหนุนนะคะส่วนมากพี่รับเยอะนะคะปีนี้แต่ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะคะไม่ใช่ข้อมูลที่แท้จริงค่ะ อ่ารับคืนมา สี่พัน ก็ไปดูแยกประเภทหกห้านะคะ จนถึงตั้งแต่ตุลาจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาไปดูว่าเท่าไหร่ ใส่ไปนะคะ บวกเงินสะสมที่เหลือจากการอนุมัติหลังจากก่อหนี้นะคะ อธิบายไว้แล้วหลังการก่อหนี้ ก็เช่นเราไปสร้างโครงการไว้หนึ่งล้านในปีหกสี่อะค่ะ โครงการที่เราไม่ได้กันเงินก่อหนี้ไงนะคะทีนี้เรามาทำสัญญาในปี หกห้านะคะก็ระบบมันได้ไม่มันไม่ได้ปรับตัดเป็นเข้าเป็นเงินสะสมไม่ได้กลับคืนสู่ว่ามานะคะเพราะนั้นมันก็เลยมาทั้งหนึ่งล้านเหลือทั้งหนึ่งล้านนะคะในปีหกสี่ที่เรากันไว้ไม่ก่อนเนี่ยที่เราไปสร้างโครงการไว้แล้วเรามาทำสัญญาปีห้าปรากฏว่าทำสัญญาไปแปดแสนนะคะทีนี้มันก็จะเหลือวงเงินอยู่ สองแสน บาทเพราะสภาอนุมัติมัน สองแสน บาท เพราะว่าในปีหกห้ามันยังไม่ได้ปิดบัญชีประจำปีเนอะไหมคะมันก็เลยเงินมันยังไม่ได้ล้างมันไม่ได้คืนกลับเข้าสะสมเพราะนั้นเราก็เลยต้องเอากลับเข้ามาที่มันเหลือหลักอะหลังจากที่เราก่อนหนี้ค่ะ นะคะเหลือ สองแสน บาทแล้วก็มา อ่ะแล้วก็มาใส่ในยอดด้านล่างที่เหลือจากการอนุมัตินะคะ เนาะเข้าใจนะ นะคะแล้วก็เหมือนปีหกห้าเหมือนกันในตัวสองล้านห้าเนี่ย สองล้านห้าค่ะ สองล้านห้าสมมุติว่า เอ่อมันได้ทำสัญญาไปแล้วล่ะเออทำสัญญาตอนสามสิบเอ็ดมีนาพอดีไป สองล้านสี่แสนนะคะแสดงว่าหนึ่งแสนตัวเนี้ยมันก็เหลือ มันก็เหลือเราก็ต้องมาบวกกลับเข้าไปนะคะเพราะไม่งั้นเงินมันจะดึงอยู่ นึกออกไหมคะดึงมันเงินสะสมมันจะดึงอยู่ซึ่งไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องค่ะเราก็ต้องไปลดยอดตามจำนวนนั้นที่มันจ่ายขาดไปจริงๆจ่ายขาดจริงกันไหนก็คือตามสัญญานะคะ นะ น่าจะเข้าใจแล้วค่ะ อ่าทีนี้ รับเงินคืนรายจ่ายข้ามปีตกเงินสะสม มีไหมอ่าถอนคืนรับตอนนี้ขอแก้ไขก็คือ <coughs> มีคืนให้ใครบ้างก็มีบางที่ ที่อะไรนะ มีการ อืมมีบางที่ที่ว่า อ่าเขามีการยกเว้นภาษีที่ดินหรือเปล่าแล้วเรา โอนเขาโอนจัดสรรค่าธรรมเนียม ที่ดินมาให้เราทีนี้ ไม่รู้หนังสือการฉบับไหนมาให้มาถอนมาเบิกเงินคืนที่เราแสดงว่าเราก็ต้องถอนคืนรายรับไปให้เขา นะคะตัวนี้อ่าข้ามปีประมาณเนาะ แล้วก็ ตัวนี้ อ่านะคะยกตัวอย่างหมายถึงถอนคืนรายรับเนาะสมมติว่า อ่าเหมือนเจอจ่ายเงินอะไรภาษีผิดไปปีที่แล้วประมาณนี้ถอนคืนรายรับข้ามปีให้เข้าไปหาภาษีที่ดิน ที่ดินค่าธรรมเนียมนิติกรรมที่ดินค่ะสมมติเป็นของปีแล้วแล้ว เขาไปยกเว้นตามมติครม.นู่นนี่นั่นนะคะตัวนี้ขอแก้ไข อ่า แล้วก็รับคืนเงินรายจ่ายก็ที่จ่ายเงินอุดหนุนให้กับ ชาวบ้านหรือกลุ่มไปแล้วก็จ่ายไม่หมดอ่ะมันโควิดนะคะแล้วก็รับคืนมาเงินสะสมตัวนี้ก็ไม่ยากฎีกาตัวนี้เราก็ไปดูฎีกา จ่ายคืนรับมันจะตัดจ่ายขาดเงินสะสมไปเลยนะคะสำหรับฎีกาตัวนี้รับนะน่าจะเข้าใจโดย อี เอส ค่ะ ตัวนี้นะคะเราก็ได้ เราก็ได้ยอดมานะคะเราก็มาหักค่ะมันก็จะได้ เงินที่จะจ่ายได้ในระหว่างปีสามสิบเอ็ดมีนาค่ะตัวนี้ เนาะ ตัวที่หนึ่งก็คือถอนหักสะสมที่มาแล้วในปีปัจจุบันก็หักไปไปดูสภาที่สร้างโครงการเงินสะสมไว้สร้างไว้เท่าไหร่เอามาเลยนะคะถอนคืนรายรับ เช่นภาษีที่ดินและปลูกสร้างจ่ายผิดไปชาวบ้านมาขอ ของปีหกสี่มาขอคืน ค่าธรรมเนียมนิติกรรมที่ดินนะคะเรา ไม่ได้เกี่ยวกับเราหรอกเขาจะสรรมาให้แล้วมันมีหนังสือทางการอะไรไม่รู้นะคะให้มาชาวบ้านมาเอาคืนที่อบตเอาก็คืนให้เขาไปถอนคืนรายรับนะคะให้เขาไป นะคะแล้วก็รับคืนรายจ่ายนะคะก็แค่นี้นะคะไม่งงนะคะ ก็อธิบายไว้แล้วนะคะ ส่วนเงินทุนสำรองตัวนี้นะคะสำหรับใครที่จ่ายนะคะก็ไปดู ระเบียบหนังสือการให้ดีนะคะมันมีหนังสือหารืออยู่นะคะก็ยอดก็เหมือนเดิมนะคะก็หนึ่งเท่ากับสองนะไฟล์พี่พูดอืมปิด ปิดเลย
ระบบไปแล้วใช่ไหมเนาะ
ค่ะปิดแล้วปิดแล้ว แล้วก็หัก เงินทุนสำรองที่มาแล้วในปีปัจจุบันนะคะเท่าไหร่ก็เหมือนกันลักษณะเดียวกันที่สมมุตินะคะ <coughs> แล้วก็ที่เหลือก็ลักษณะเดียวกันที่ได้มาในเงินสะสมเมื่อกี้นี่แหละ นะคะ นะคะเหมือนกันเนาะลักษณะเดียวกันก็ก็ได้เงินทุนสำรองณสามสิบมีนา ก็รายงานไปก็คือรายงานไปด้านล่าง ที่สองนะคะของชีต ที่สอง เนาะไม่งงเลยนะคะถ้าใครงง อ่าค่อยโทรมาถาม แล้วกันนะคะ เราก็ไปดู แค่แค่เปลี่ยนข้อความนิดนึงพี่ว่า นะคะ อ่าแล้วก็ไปรายงานผู้อ่านไปเพราะนั้นตอนนี้มีหลายที่ติดลบนะคะ ก็ติดลบนั่นแหละนะคะ อ่าแล้วก็มีหลายมีบางที่นะคะ ปิดบัญชีแล้วติดลบนะคะ อืมก็ ว่ากันไปนะคะ ค่ะก็คลิปนี้ก็น่าจะเข้าใจเนาะเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะพูดเร็วไปนิดนึงนะคะ มีเสียงแทรกบ้างแต่ว่าอธิบายไปแล้วเนาะพวกเราได้เข้าใจ ที่งงงงส่วนมากงงงงที่ไม่น่าจะงงเนาะพี่ว่างงอะไรนะ งงสำรอง อืมอันนี้ไม่น่าจะงงนะคะเพราะมันอยู่ในระเบียบการเงินนะคะตัวนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ สำรองค่าจ่ายได้บกรไม่น้อยกว่าสามเดือน ไปดูนะคะก็คือคือถ้าพวกเราเป็นทางการเงินจะห่วง ห่วงเงินห่วงสมบัตินะคะแต่ผู้บริหารก็ต้องการใช้เงินนะคะ เราก็ไป คุยกันดูนะคะว่าจะ หักไว้เท่าไหร่สำรองนะคะถ้าคนที่ไหนเงินสะสม เหลือไม่เยอะเงินบัญชีเหลือไม่เยอะก็สำรองไว้เยอะหน่อยนะป้องกันนะคะ เดี๋ยวจะไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนค่ะก็คลิปนี้พี่ปูหวังว่า มีประโยชน์กับพวกเรานะคะค่ะก็